ขันเดียวแต่ไม่รู้ว่าขันอะไรตอนนี้เจ็บชา
แม่หวานค่ะ
ไม่มีเรี่ยวไม่แรงไปทั้งตัวเป็นเวลากี่ปีแล้ว
ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
มีเรื่องเด็กหรือเปล่า
ไม่มีนะคะไม่เคยมี
ไม่เคยมีเรื่องเด็กแต่มี เรื่องของสัตว์ใช่ไหม
จ้า
สัตว์คืออะไรเขียนไว้ว่าเอาหมาไปฝังทั้งเป็น
ยายให้ค่ะยายให้ไปฝังค่ะ
ยายเป็นคนสั่ง
จ้าตอนเด็กๆ3
ตอนนั้นเราอะไรอายุเท่าไหร่
ขวบค่ะ
3 ขวบไปฝังหมาเป็นแล้วหมาตายแล้วเหรอ
หมาเป็นค่ะแต่ยายเขาไปหลงหลุมเขาให้
ไปฝังหมาเป็น
จ้า
หมาเด็กหรือห
หมาเด็กค่ะ
มาเด็กฝังเฉยเลย
จ้า
ยายสั่ง แล้วเจ้านายให้กินแมว
เจ้านายก็ไปลูกจ้างไถนาค่ะเขาเอาข้าวมาให้กินแล้วกินเสร็จก็ถามว่าอร่อยไหมบอกว่าอร่อยคงแมวก็เลยทำง่าย
เจ้านายเป็นคนไทยคนอะไร
คนลาวค่ะ
เจ้านายเป็นคนลาวเขาต้มแมวให้กิน
ข้าวผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราแมวแล้วเรารู้ไม่รู้ตอนนั้น
เราไม่รู้ค่ะ
เราไม่รู้กินไปแล้ว
จ้า
แล้วเราบอกว่าอร่อย
จ้า
อ้าวสวย
<laughs>
<laughs> แล้วกินอยู่กี่ครั้ง
ครั้งเดียวค่ะ
กินครั้งเดียวกินแมวผัดกะเพรา โอ้โห เอาไฟฟ้าไปช็อตหมูตายอีก
จ้าเป็นลูกจ้างเขาก็ใช้ให้ทำอะไรก็ทำ
เจ้านายสั่งให้ไปช็อตหมู
จ้า
กี่ตัว
3 ตัว 3 ครั้งค่ะ
หมูอีก3 ตัวถูกไฟช็อตตาย สั่งให้ฆ่าไก่วันละประมาณ50 ตัว เหรอ
ไก่นั่นก็50 ตัวค่ะแต่ว่าเวลาเทศกาลกิน
ก็หนักกว่านั้นอีก
จ้าหนักนั้น300-400 ตัวค่ะ
เทศกาลก็500 ตัว
จ้า
ทำมา30 ปีแล้ว
จ้า
เคยติดเหล้า
ติดเหล้าติดเบียร์
ติดเบียร์ ท่านเทวดา กรรมไม่เกี่ยวกับเด็ก อะไรเลยแต่กรรมเกี่ยวกับสรรพสัตว์มากมาย ส่งผลให้เจ็บชาไม่มีแรงทั้งตัว เลยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมนุษย์เลยนั่นแหละนะกรรมเป็นกรรมแหละคราเบียดเบียนกันหนานั่นแหละเข็นฆ่ากันแหละท่านเอ๋ยสัตว์ก็เลยมีหัวใจนั่นแหละนะเบียดเบียนเลือดเนื้อเขาแหละครานั่นแหละนะมนุษย์ต้องชดใช้แหละ
เรื่องใหญ่เลยทำไปตั้งเยอะแยะแล้วจะแก้กันยังไงบ้างท่านเทวดา
สรรพสัตว์โกรธเคืองสิท่านเอ๋ยบังทั้งเป็นเลยนั่นแหละนะเอาไฟช็อตกูอีกนั่นแหละคราเชือดคอกูอีกหนานั่นแหละเอ๋ยท่านเอ๋ยขุนเคืองนั่นแหละนะข้ารับพลังมากไม่ได้คอน
อัน
ยายขยับไม่ไหวลูก ไม่ได้
สรรพสัตว์เอ๋ย ณเวลานี้ เขาก็ตายทั้งเป็นอยู่แล้วไม่ต้องไปถีบมันหรอกมันก็จะตายอยู่แล้ว น่วมไปทั้งตัวแล้วถีบยังไงก็ไม่รู้เรื่องเราชาไปทั้งตัวแล้วใช่ไหม มันก็บื้อด้วยเมาด้วยอ้าวสารพัดเลย สรรพสัตว์เอ๋ยเรามาอโหสิ
ท่านไม่เป็นพวกเราไม่รู้หรอก
ใช่แล้ว
ท่านไม่เจออย่างพวกเรานั่นนะ พวกเราต้องเจ็บปวดทั้งตัว ปวดร้อนหนาวทรมานเลือดกัน
เราเห็นใจสรรพสัตว์มากมายเราเข้าใจเลย ว่าเจ็บปวดเพราะ อาจจะเย็นๆ สรรพสัตว์ใจเย็นๆโปรดใจเย็นๆณเวลานี้ เป็นเวลาแห่งการ เจรจาเพื่อหมดกรรม สรรพสัตว์จะหมดกรรมแล้ว สรรพสัตว์ใจเย็นๆ ใจเย็นๆสรรพสัตว์เอ๋ย น่าเห็นใจเราเห็นใจ สรรพสัตว์ ถูกมนุษย์ใจโหดใจร้ายใจดำ เข็นฆ่ากัน สรรพสัตว์เอ๋ยใจเย็นๆ
ลูกก็ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
โปรดฟังโปรดฟังธรรมะนิดหน่อย อ้าวสัตว์เอ๋ยอ้าว ตั้งใจฟังนะลูกเอ๋ย ตั้งใจฟังณเวลานี้ถือว่าเป็นเวลาแห่งการ ปลดหนี้เวรกรรมต่อไปสรรพสัตว์ไม่ต้องถูกฆ่าอีกแล้ว ไม่ต้องถูกใครเชือดใครฝังอีกแล้ว ต้องไม่ถูกใคร จะไม่ถูกใครไปผัดใบกะเพราอีกแล้ว สรรพสัตว์เอ๋ยจงตั้งใจฟัง ว่า เราก็เคยไปสร้างเวรสร้างกรรมกับเขามา เราเคยไปทำเขามา จะชาติไหนไม่มีใครรู้แต่ต้องทำแน่นอน ดังนั้น เวรกรรมก็ส่งมาหาสรรพสัตว์ เรา ควรจะ มีจิตที่เป็น กลางมีจิตที่เป็น ธรรมมีจิตที่ยุติธรรมว่า ขอให้หมดเวรหมดกรรมกันตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปชดใช้มาไปเกิดแล้วจะไม่ถูกฆ่าอีกแล้ว และเราก็จะไม่ไปฆ่าใครอีกแล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะมาโกรธมาแค้นกัน ไม่มีประโยชน์ที่จะมาทำร้ายกันมันก็ต้องสลับไปสลับมาไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น บัดนี้ ถึงกาลเวลาที่เราจะยุติแล้ว จงยกใจให้สูงส่งขึ้นมา ตามนี้ อย่าเสียใจมากเพราะว่า มันเป็นกฎแห่งกรรม เขาเองก็จะต้องทรมานอยู่ในนรก ถ้าเราไปฆ่ามันอีกเราก็จะไปตกนรกอีกแล้วเราจะไปตกนรกทำไม เข้าใจยัง เริ่มใหม่ ให้เขาชดใช้มา ว่า จะเอาบุญกุศลอะไรให้เราเพื่อเราจะได้ ไม่ต้องทรมานอีกแล้วจะไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วสร้างบารมีแล้ว สรรพสัตว์น้อยใหญ่ ทำใจให้ดีอ้าว ขอให้ ออกไป ฟังเทวดาเป็นคนตกลงให้ดีกว่าเพราะสรรพสัตว์มันเยอะเหลือเกิน คุยไปก็คงจะสับสน ขอให้หายเจ็บหายป่วยหายทุกข์หายทรมาน บุญที่หลวงพ่อทำมาให้สรรพสัตว์ทุกตัวตนที่เกี่ยวข้องกับ คดีนี้จงหายเจ็บหายปวดหายทุกข์ทรมานผ่องใสเพื่อจะได้ไปเกิดแล้วอ้าวขอเชิญไปให้เทวดามาทีหนึ่งเป็นตัวแทนเลยเหมารวม ท่านเทวดามากมายสรรพสัตว์นี้บางตัวยอมบางตัวไม่ยอมหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มากมายเลยนั่นแหละนะเจ็บแสบปวดร้อนตัวหนักคราเจ็บเนื้อหนักหนานั่นแหละเอ๋ยเจ็บใจด้วยแหละท่านตอนก่อนโดนเชื่อกันนั่นแหละนะกลัวตายกลัวตายนั่นแหละคราภาวะกรีดร้องแหละท่านเอ๋ย
อารมณ์นั้นยังค้างคาอยู่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วแหละท่านแล
เอาเป็นว่าขอชดใช้อย่างเต็มที่เลยเทพมาใกล้ๆชดใช้อย่างเต็มที่เลยจะทำอย่างไรได้บ้างท่านเทวดา
ให้นางนั้นนั่นหนาท่านเอ๋ยสำนึกผิดเลยนั่นแหละนะเอาเทียนมานั่นแหละคราใบสีหนาขอขมาต่อดวงวิญญาณแล
อ้าวบายสีธูปเทียนขอขมากรรมสรรพสัตว์ที่ไปเข็นฆ่าเขาไว้
จ้ะ
ทำได้ไม่ได้
ได้จ้ะ
ทำได้
ทำได้
ตามด้วย ต้องเตรียมข้าวของอะไรบ้าง
ท่านเอ๋ยต้องบวชให้แหละนะบวชให้แหละนะนั่นแหละครับไหนจะกำนางหนากินเหล้านั่นแหละ
บวชให้สรรพสัตว์กี่วัน
สรรพสัตว์อีก90 วันเอ๋ยไหนจะผิดศีลเลยอีกนั่นหนาไหนพิสุราอีกนั่นคราอีก50 วันนั่นแหละ
ศีล5ข้อ
140 วัน
ผิดหมดต้องจ่าย50วันสรรพสัตว์90วันใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่งั้นเลยมึงหนาลงนรก
100
140
อเวจีแน่นอนครับ
นี่บัญชีอยู่ในนรกหรือยัง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เสร็จเรียบร้อย <laughs> อาเป็นว่าตั้งใจบวชตั้งใจบำเพ็ญเพียรนะ
เริ่มพรุ่งนี้ลูกเริ่มวันนี้แล้วพ่อแม่มาเมื่อวาน
เริ่มเมื่อไหร่จ๊ะ
เริ่มวันนี้ครับ
วันนี้เลยค่ะ
เริ่มวันนี้เลย
ครับ
จ้ะ
กลัวนรกเริ่มวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
เอาอะไรอีกปล่อยสัตว์อาหาร
ปล่อยสัตว์นะท่านหนาปล่อยสัตว์ให้มากนั่นแหละครับเป็นร้อยตัวหนาแหละท่านแล
จ้ะ
โอเคเปล่า
โอเคค่ะ
โอเค เอาชุดอะไรได้บ้าง
เอาชุดขาวนะท่านเอ๋ยสองชุดเลยก็ได้แหละนะดอกไม้ธูปเทียนด้วยนั่นแหละครับสังฆทาน5 ชุดแหละท่านแล
จ้ะ
ดอกไม้ธูปเทียนสังฆทาน5ชุด ได้ไหมเธอ
ได้ค่ะ
ได้ครบ
ต้องตั้งใจปฏิบัตินะท่านเอ๋ยมัวแต่คิดมากเลยเพ้อเจ้อนะมัวแต่คุยไม่เอานั่นแหละครับให้รู้นะว่าโมฆะได้ทันที
ค่ะ
สัญญาขาดเลยถ้าไม่ตั้งใจปฏิบัติเอาแต่มือลอยพักผ่อนคุยสนุกสนานเฮฮา
จ้ะ
เข้าใจเปล่า
จ้ะ เข้าใจค่ะไม่ค่อยคุยอะไรค่ะ
ว่าไงนะ
ไม่ค่อยได้คุยค่ะ
เข้าใจครับไม่ค่อยได้คุยครับ
ดีละเพราะว่าสรรพสัตว์จ้องเล่นงานอยู่ยังจ้องอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ปล่อยเลยนั่นแหละนะเพราะกรรมทำไว้นั่นแหละครับให้รู้ว่าเขาจ่อคออยู่ทุกวินาที
อ้าว เป็นว่าเริ่มวันนี้เลยจ่ายให้ตั้งใจปฏิบัติขอให้สรรพสัตว์หายเจ็บหายป่วยหายทุกข์หายทรมานให้กรวดน้ำให้สรรพสัตว์ทุกชนิดที่เคยเข็นฆ่ากันมา และการผิดศีลธรรม5ข้อ ต่อพระรัตนตรัยด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ้าวตามนี้พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมเลยค่ะ
และสติสตังยังไม่ครบนี่ครบเปล่าเนี่ย
ไม่ครบหรอกท่านเอ๋ยจิตใจมันเลยนั่นแหละนะสมองก็ไปแล้วสิครานี่แหละนะกว่าจะมาถึงทางแลถ้าไม่ถึงจุดนี้แหละท่านเอ๋ยคงไม่เลยมาหาพวกเราหรอกแล
เป็นว่าตั้งใจนะเข้าใจเปล่าสนใจใส่ใจนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปได้
อาหารหลวงพ่อพวกอาหารพวกอะไรเอาพวกผักพวกอะไรมาทำให้ได้
อาหารพวกผักได้ไหมท่านเทวดา
ได้แหละท่านเอ๋ยผักสดเลยนั่นแหละนะก็ได้นั่นแหละค่ะหอมกระเทียมพริกหนาก็ได้แหละ
ตามนี้ไม่ได้
พ่อขอน้ำมนต์เลย
เอาให้สติสตังกลับมาเอาจับประสาทเลยปล่อยมันก่อนเลยมันจะได้มีเรี่ยวมีแรงตั้งใจปฏิบัติไปได้สาธุ